ก็กราบสวัสดีนะครับน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนไม่เกรียนทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีวัยรุ่นไม่กล้าทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel X2TH นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผมโอเคนะครับวันนี้พี่ก็จะพามาหาเงินนะครับย้ำว่าหาเงินซื้อเพชรนั่นเองนะครับตอนนี้พี่มี3เพชรเท่านั้นเองนะครับตอนนี้พี่มี3เพชรนะครับย้ำว่า3เพชรนะครับผม โอเคนะครับแต่วันนี้พี่จะพาหาเงินมาซื้อเพชรมาเติมเพชรกันไปฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับผมแค่มีสิ่งนี้สิ่งเดียวนะครับผมแต่ก่อนจะไปหาเงินซื้อเพชรกันนะครับให้น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับผมที่สำคัญเลยใครที่อยากได้เพชรคลิปนี้พี่แจกเพชรกันด้วยนะครับแจกรหัสบัตรแจกบัตรทรูกันด้วยนะครับผม ให้น้องคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซนะครับผมแล้วก็สิ่งที่อยากได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมแชร์นะครับย้ำว่าอย่าลืมแชร์เอากดติดตามก่อนตอนนี้เลยนะครับปุ่มอยู่ข้างล่างแดงๆน้องๆเห็นไหมครับผมกดติดตามเลยนะครับผมกดติดตามด่วนๆเลยนะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าพี่มีแจกทุกวันทุกคลิปเลยนะครับพี่มีแจกทุกวันทุกคลิปเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่จะ นำคอมเมนต์นะครับแต่ว่าต้องคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูกันเลยนะครับผม เรามาดูเลยสำหรับวิธีการปั๊ม การหาเงินมาซื้อเพชรนั่นเองนะครับผมพี่เปิดไปเลยนะครับผมเราเข้าไปที่Play Store ก่อนนะครับผมก็จะเป็นแอปหนึ่งนะครับที่หาเงินฟรีย้ำว่าฟรีนะครับผมก็จะเป็นชื่อแอปนี้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับน้องๆพอโหลดเสร็จนะครับผมโหลดเสร็จก็กดเปิดเข้าไปนะครับผม นะครับสักครู่นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับเพื่อให้ เข้าเกมก่อนนะครับผมก็จะเป็นเกมหนึ่งที่หาเงินเข้าเป็นเงินPayPal เป็นเงิน True Wallet นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอปิดเสียงก่อนนะครับผมเนาะ เสียงเพลงโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะอธิบายไปทีละขั้นเลยนะครับผม พอเราเข้ามานะครับสองข้างบนเนี่ยก็จะเป็นช่องที่บอกจำนวนเงินสะสมของเรานั่นเองนะครับก็จะมีช่องแรกก็จะเป็นในส่วน แก๊ปGoogle Pay นะครับ Google Pay เนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวนี้สีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นPayPal นั่นเองนะครับในส่วนที่2เป็นเหรียญนะครับสีเหลืองก็เป็น เหรียญที่เราเก็บได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นรูป N นะครับเป็น N bet ไว้ตกนะครับผมเวลามันจะเป็นร้านค้านะครับสำหรับ3อันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็เป็นปลาไปซื้อนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่3ก็จะเป็นเหรียญหมุนฟรีนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่จะ กดไปที่ตรงนี้1ครั้งนะครับเพื่อตกปลานะครับกดปุ๊บนี่นะครับก็เลือกเปอร์เซ็นต์ก่อนให้มันอยู่ตรงแบบว่า เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับผมจะได้ลงลึกๆนะครับผมอ่ะพอเราตกขึ้นมาปั๊บใช่ไหมครับผมนี่เห็นไหมคะแนนก็จะบวกนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนแรกเนี่ยถ้าเราตกได้มันจะมีใบGoogle Pay นะครับผมเราก็ได้ตรงนี้นะครับ 2.28 ดอลลาร์นั่นเองนะเรากดไปนะครับนี่นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ยอดเป็นคูณ3นะครับก็คือ144เนี่ยคูณ3ก็คือ3เท่านะครับให้ดูวิดีโอตรงนี้นะครับแต่พี่จะไม่ดูนะครับเอาเท่านี้พอนะครับผมอ่ะน้องเห็นไหมครับผมก็จะมีเหรียญ144เหรียญใช่ไหมครับผมก็จะซื้อ N ได้เพิ่มความยาวนะเห็นไหมเป็น30เป็น35นะครับผมแล้วก็ซื้อปลาได้นะครับนี่ปลาเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็กดรับฟรีนะครับเป็น112เหรียญนี่เห็นไหมนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมในการตกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตกอีกสักทีนะครับนี่เดี๋ยวเรา50เลยนะครับผม แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปงี้นะครับผมนี่เห็นไหมมันก็ดึงปลาขึ้นมานะครับนี่นะครับผม ปึ๊บเห็นไหมก็ ถ้า ใครนะครับอยากได้คูณ3ก็กดตรงนี้นะครับสำหรับใครอยากได้ธรรมดากดตรงนี้สีเขียวๆนะครับผมโอเคนะครับผมเรามาดูในส่วนต่อไปข้างล่างนะครับก็คือ redeem นะครับผมนี่สำคัญเลยก็คือ redeem นะครับอย่าลืมตรงนี้นะครับผมต้องเข้ามาทำตรงนี้ก่อนขั้นตอนแรกนะครับผมเรากดเข้าไปนะครับนี่ก็จะมีตรงนี้นะครับ redeem ก็คือถ้ายอดเราครบนะครับผม100เราก็กด redeem แล้วใส่อีเมลเราได้เลยเบิกได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมเป็นรูปถังน้ำนะคือ ปลานะครับจำนวนปลาที่เราได้นะครับในเกมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเรากด redeem ได้ด้วยนะครับผมสำหรับถ้าเงินครบนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนนี้เลยเป็น รูปไข่แล้วก็มีรูป เงินดอลลาร์นะครับก็จะเป็นให้กดฟรีนะครับมี6อันนะครับอ่ะเรากดไปเห็นไหมเราก็ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยถ้าใครอยากได้ก็คือกดก็ดูวิดีโอนะครับดู วิดีโอให้จบก็คือได้นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ ในส่วน การเบิกตังค์นะครับผม ในส่วนการเบิกตังค์เนี่ยให้น้องนะครับใส่โค้ดตัวนี้นะครับก็คือ VMBDMG4 นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ข้างๆนะครับผมข้างตรงนี้นะครับผมก็คือให้น้องนะครับเข้ามาทีแรกให้กด ใส่โค้ดตรงนี้เลยนะครับผม สักครู่ครับผมให้กดใส่โค้ดนะครับผมมันจะมีตรงให้ใส่โค้ดอยู่นะครับผมเข้ามาทีแรกนะครับให้ใส่โค้ดตรงนี้ไปเลยนะครับผมน่าจะอยู่ตรงไหนแล้วพี่หาก่อนนะครับผมใส่โค้ดน่าจะอยู่ แถวนี้แหละนะครับน้องกดดูนะครับผมน้องกดดูเนาะแล้วก็เวลาถอนตังค์เนี่ยเห็นไหมนะครับก็จะมียอดเหรียญ ยอดเพื่อนนะสะสมเรากด redeem เบิกได้เลยนะครับผมน้องก็ไปลองเล่นดูนะได้ตังค์จริงนะครับสำหรับแอปนี้นะครับพี่ลองแล้วนะครับสำหรับแอปหนึ่ง ตั้งแต่ช่องที่แล้วนะครับผม ก็ได้จริงแน่นอน 100% เลยนะครับผมถ้าใครขยันเข้ามากดเข้ามาเล่นก็ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ใส่โค้ดที่พี่บอกนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมพี่เข้าไปในเกมต่อนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยคร่าวๆนะครับผม ก็ เพชรก็จะประมาณนี้พอเราได้เงินเข้า PayPal แล้วก็เบิกเงินเข้า True Wallet นะครับมาซื้อเพชรตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับผม มาซื้อเพชรตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่นะครับอยากได้เพชรอยากได้รหัสบัตรทูนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์คลิปนี้เลยด่วนๆเลยนะครับผมกดแชร์คอมเมนต์ UID ไปด้วยนะครับผมคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ได้เลยนะครับเผื่อพี่ทักไปนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับผมใส่ให้ครบนะครับผมใส่ให้ครบที่สำคัญถ้าใครนะครับผม แชร์เยอะที่สุดนะครับแชร์เยอะที่สุดพี่มีรางวัลให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ใครที่ชอบช่องพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ